เนื่องจากการใช้รถยนต์ในชีวิตประจำวันของเรานั้น รถของเราต้องผ่านสภาพแวดล้อมต่างๆบนท้องถนน ซึ่งส่งผลเสียต่อสภาพรถของเราทั้งสิ้น และเพื่อให้เราสามารถใช้รถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ คุณผู้ขับขี่ก็ควรใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 นาทีในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ ตรวจเช็คจุดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของรถดังนี้ค่ะ
ระดับน้ำมันเครื่อง จะต้องแน่ใจก่อนนะคะว่า รถยนต์ของเรานั้นจอดอยู่บนพื้นราบ หลังจากนั้นเราจะทำการอุ่นเครื่องยนต์ จนได้อุณหภูมิทำงานปกติ และดับเครื่องยนต์ค่ะ รอ 5 นาที เพื่อให้น้ำมันเครื่องไหลกลับสู่อ่างน้ำมันเครื่อง เสร็จแล้วเราจะดึงก้านวัดระดับน้ำมันเครื่อง เช็ดให้สะอาด แล้วสอดเข้าไปใหม่จนสุด จากนั้นดึงก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องออกมาอีกครั้ง เพื่อทำการตรวจสอบ จะถือว่าใช้งานได้
สำหรับข้อควรระวังในการเติมน้ำมันเครื่อง เราไม่ควรเติมน้ำมันเครื่องจนเกินขีดระดับบนของอ่างน้ำมันเครื่องค่ะ เพราะว่าจะทำให้เครื่องยนต์ของเรานั้นเสียหายได้ค่ะ
ระดับน้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์ ในขณะที่เครื่องยนต์เย็น ที่หม้อน้ำควรมีน้ำหล่อเย็นอยู่เต็ม และที่ถังพักน้ำหล่อเย็น ควรมีระดับน้ำอยู่ระหว่างเครื่องหมาย Full และ Low ถ้าน้ำหล่อเย็นในถังพักมีระดับใกล้ขีด Low ควรเติมให้อยู่ระดับ Full เพื่อให้การระบายความร้อน และป้องกันการกัดกร่อนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
การเติมน้ำยาหล่อเย็นของหม้อน้ำในกรณีที่คุณผู้ขับขี่ทำน้ำยาหกหรือเปื้อน ก็ควรล้างออกด้วยน้ำสะอาดทันทีค่ะ เพราะว่าน้ำยาเหล่านี้อาจทำลายพื้นผิวสีของตัวรถค่ะ
ระดับน้ำมันเบรกและคลัตช์ น้ำมันเบรกและคลัตช์มาจากถังเก็บเดียวกัน ควรตรวจสอบระดับน้ำมันในถังเก็บเป็นประจำ โดยรักษาไว้ที่ตำแหน่งแม็กซ์ ปกติแล้ว ระดับอาจลดลงได้ตามสภาพการสึกหรอของผ้าเบรกและผ้าคลัตช์ หากระดับน้ำมันต่ำเกินไป ให้เติมน้ำมันจนถึงตำแหน่งแม็กซ์นะคะ
น้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์อาจทำลายพื้นผิวสีของตัวรถค่ะ ในกรณีที่ทำหกหรือเปื้อน ควรล้างออกด้วยน้ำสะอาดทันทีค่ะ
ระดับน้ำฉีดกระจก ตรวจสอบระดับน้ำในถังเก็บน้ำฉีดล้างกระจก เติมน้ำยาหากจำเป็น ระดับน้ำของลูกลอย จะต้องอยู่ระหว่าง F และ E ควรใช้น้ำเปล่าในการทำความสะอาดกระจกเท่านั้นนะคะ
ข้อควรทราบสำหรับผู้ใช้รถยนต์ Mazda 2 ทุกรุ่นนะคะ น้ำฉีดล้างกระจกไม่ว่าจะเป็นกระจกจากด้านหน้าหรือด้านหลัง จะมาจากถังเก็บน้ำเดียวกันค่ะ
การบำรุงรักษาแบตเตอรี่ เพื่อประโยชน์สูงสุดในการใช้งานแบตเตอรี่ จะต้องยึดแบตเตอรี่ให้แน่น รักษาด้านบนของแบตเตอรี่ให้สะอาดและแห้งเสมอ รักษาขั้วและจุดเชื่อมต่อให้สะอาด ขันขั้วให้แน่น และทาเคลือบด้วยปิโตรเลียมเจลลีหรือจาระบี ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดน้ำกรดที่หกออกจากแบตเตอรี่ทันที สำหรับการตรวจสอบระดับน้ำกลั่น ควรตรวจระดับน้ำกลั่นอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ถ้าน้ำกลั่นมีระดับต่ำ ให้เติมน้ำกลั่นเพื่อให้มีระดับอยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างค่ะ แรงดันลมยาง ควรตรวจสอบแรงดันลมยางทุกเดือนในขณะที่ยางรถยนต์เย็น ควรรักษาระดับแรงดันตามตารางข้อมูลจำเพาะที่ปรากฏอยู่ข้างประตูรถ เพื่อการขับขี่ที่ดีที่สุด
และสุดท้ายกับคำถามยอดฮิต หลายท่านสงสัยว่ารถยนต์ Mazda 2 สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้หรือไม่ ทางผู้ผลิต Mazda ชลบุรีขอยืนยันนะคะว่ารถยนต์ Mazda 2 ทุกรุ่นสามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ และไม่มีปัญหาต่อเครื่องยนต์แน่นอนค่ะ